ฉากเล่าเรื่อง วิญญาณผีแม่ม่าย ชายหนุ่มชื่อป้อมนั่งดื่มเหล้าอยู่ท้ายนาของตัวเองท่ามกลางความมืดมิดของคืนเดือนดับเมื่อดึกขึ้นบรรยากาศเงียบสงัดหูของเขาได้ยินเสียงแปลกๆเรียกหาเขา ป้อม ป้อมเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจากต้นไม้ใหญ่บริเวณนั้น เมื่อสมควรแก่เวลาป้อมได้เดินทางกลับในระหว่างทางนั่นเองป้อมพบเห็นเงาลางๆของผู้หญิงสวมชุดแดงยืนอยู่ริมทางเมื่อมองดีๆเหมือนกับว่าเธอไม่มีใบหน้า แต่ป้อมไม่ใส่ใจคิดว่าตัวเขาน่าจะเมาเขากลับมานอนและแล้วเขามีความรู้สึกว่ามีคนมานั่งที่ปลายเตียงของเขา เขาสะดุ้งตื่นพบเห็นเป็นผู้หญิงนั่งจ้องมองเขาด้วยดวงตาสีดำ หมอขวัญหมอผีประจำหมู่บ้านมาเตือนป้อมว่าเขาถูกผีแม่ม่ายติดตามหมายจะเอาชีวิตเพราะว่าป้อมเป็นชายโสดที่เข้าข่ายมากกว่าคนอื่นๆ กลางดึกคืนถัดมาเสียงกรีดร้องดังมาจากทิศทางบ้านของป้อมชาวบ้านได้มาพบว่าป้อม นอนตัวแข็งดวงตาเบิกโพลงอาการเริ่มแย่มากๆแล้ว หมอขวัญได้รีบช่วยเหลือป้อม และแล้วก็ได้ทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขณะนั้นเองผีแม่ม่ายได้ปรากฏกายขึ้นมาเธอกรีดร้องอย่างโหยหวนยอมยอม ผีแม่ม่ายเผยว่าฉันตายเพราะว่าผัวฉันทรยศและฉันจะไม่ไปไหน จนกว่าจะมีชายคนหนึ่งตายสังเวยมาแทนที่เขา หมอขวัญแนะนำให้ป้อมจัดทำพิธีสะเดาะเคราะห์โดยให้ป้อมนำเครื่องเซ่นไหว้ไปวางไว้ที่ศาลพร้อมกล่าวขอขมาเพื่อให้ดวงวิญญาณเมตตาและปลดปล่อยเขา เหมือนกับว่าป้อมยังมีบุญเก่าเขารอดตายในครั้งนี้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองประพฤติปฏิบัติธรรมมากขึ้นเรื่องเล่านี้คือคำเตือนกับเหล่าชายโสดทั้งหลายที่ปฏิบัติตัวหลงมัวเมาในอบายมุข ฉากเล่าเรื่อง